อันไปส่งไฟเพิ่นว่าเป็นยังไงฮะน้องยังมีน้ำอยู่อเขาเราม่นม,มีน้ำมันชดถ่อนนี่น้องบริเวณไหนใ,ในในท้องเรายังมีน้ำอยู่บอกแม,ม่มีนม้ำแบบน้ำน้ำเสียร์สังลเล็บเลือดเสียร์เนี่ยแค่ไหนบ่ฮะชาไปเด้อโดยแค่ไหนบ่ฮึชาวไใบเดอ้อใหญ่ใจดีสองทานเดอ้อฐานที่แรกก็คือแม่ใจดีอยู่ทาง ฝร,รั่งเศสเนาะคนฝากเงินมาจํานวน1ล้านแปดแสนกีนกบยกาแม่ใจดีทันที่สองคนอยู่ทางอเมริกาคนฝากเงินมาจํานวนห้าแสนกีบอันนี้เป็นเงินของแม่ใจดีอยู่ทางอเมริกาเด้อโดยจํานวนหาแสนแม่ใจดีอยู่ทางฝรั่งเศสเด้ออันนี้หน,นึ่งล้าน1ล้าน8ปดแสนกีบเนาะอ่นนสะสแงโดย แน่นอะตว่าจำนวนนี่เฮากะสมทบนสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุขคนเดอ้อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ่อกับบ่าวพามีอีกแล้วเนาะมาพบมาเจอมื้อนี่พี่น้องเอ้ยบ่าวพามีเข้ามาหุงหมอแข็งเนาะ มาเมื่อนี่พี่น้องเอ๋ยเข้ามาเยี่ยมมายามน้องทรายของน้องทงหรือว่าน้องทิงทอยพี่น้องเอ๋ยเข้ามาเมื่อนี่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะแม่ใจดีสองทานพี่น้องเอ๋ยเพิ่นฝากเงินมาเนาะทานที่แรกพี่น้องเอ๋ยคือแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝรั่งเศสนอกเพิ่นได้ฝากเงินมาจํานวน1ล้าน8แสนกีบพี่น้องเอ๋ยผู้ใหญ่ใจดีทานที่2ก็คือแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางอเมริกาเนาะเพิ่นฝากมาจํานวน หาแสนกีบพี่น้องเอยลยอลไกับเพื่อนให้เพ,พื่นฝากมาให้อ,อึเราเนาะอาจจะจนวนสามแสนกีบพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่าวบพมีกัได้มีโอกาสเขามากัสิมอบเงินจํานวนนี่ให้ทางแม่น้องทงหนึ่งล้านแหวนแสนกีบนล้วพี่น้องเนาะอลไรกับหาแสนกีบเลยกับสามแสนกีบนั่นกัสิมอบให้เอื้อลาะพี่น้องเอ้ยโดยภาพจึงไดครักับไปติดตามบึงน้ากันพี่น้องเอ้ยว่าอาการเนาะของน้องทรายของน้องทงสิงเป็นอย่างไรพี่น้องเลย โดยน้อพี่น้องเนาะตอนนี้เขากะมาฮอโทงมออะไรพี่น้องเนาะเพิ่นกะอาจจะอยู่บนเก้าบอกหรือว่าจังไดพี่น้องเลยบอกพมีมาฝากรถว่าอยู่แคมคลองนอพี่น้องเนาะฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งมุกดาหารพี่น้องเลยเขาไปหาเอื้อล่าก่อนพว่ามาทำการสองคนกับเอื้อล่าพี่น้องเลยเพิ่นอยู่ตึกมอลสุ่มบอหรือว่าจังไดเนาะ คือว่าย่ายไปภายนอกแล้วบอกอาโอ้โหภาพมาเห็นดอละพี่น้องเลยโดยสบายดีเอกอล่ะมาพี่กอนดูหางเจ้านะเพูดว่าบบอยากพี่ขยันร้อนนี่แป๊บเจ้าอยู่ได้ยังไงขยานลงฮาจะต้องพุ่งเงียบบอกแล้อยู่ตึกใดาเยันเขายืนอยู่นี่ถังกูแล้วโดยอันนี้คือตึกอ่าตึกว่ะตึกมรสุมนะพี่น้องเนาะอ่าขาดว่ายังโบได้ย่ายไปภายนอกย่ายโบได้ อาการอาการกิ่นคือเก่าอาการยังแสดงว่าน้องอันน้องอันทิ้งโทวยนี่เราอยู่ได้น้ำอันเถื่อนสวยใจพ่อเป็นยังอันนี้น้ำยังก็คือที่ว่าเลือดซั้มเลือดอะไรนะเป็นอะไรเล็ยังออกโบมดแม่เขาต้องให้อยู่นี่ก่อนเบื่ออาการประมาณจากอาทิตย์หรือดซิปมื้ทว่าที่นู่อว่าเขาอันนั้นเนาะที่พาออกจากห้องอันเจอสอนหห้ใจนี่ก็คือเก่าเนาะ โดยโดยและถามเมืองเพิ่นว่าจังไดนอ้อยเอฟซีไลท์านเมื่อกะเพิ่นแนะนําให้ขมไปไทยในเวล่ะเนาะมีอยู่บ่าทางเจ้าเพิน่นแนะนํามาอยู่บ่อเป็นอย่งไรเกาหัวจริงิงอยู่เอกสารบาคกบบหรือว่าจังไดกาท่านว่าค่ะราต้อ,อตงใช้เงินลายใช้เงินลายเนาะเอแสงเนาะเพิ่นว่ารายจ่ายนีม่มื่นละพันซองอันอันสำหรับขายยา โบได้รวมเนาะอันอื่นเนาะอันอนนี้มีแต่คายาที่ว่าที่เปลี่ยนโดยโดยถ้ารวมมันอื่นนะมันร้ายโดยปปาส้าเฮากับเขาไปหาเพื่อนเนาะแต่ว่าษาไทยโบได้ถ่ายได้พี่น้องเด้กไทยยืมหน่นบอกไปคุ่นได้บอกไาสปาโดยพี่น้องเลยเพราะว่าอันเฮาไายให้เบิ่งกับโบได้พี่น้องเนาะเพื่อนกับเป็นกฎของเพื่อนเพื่อนเอิญตึกมอระซุ่มเลยพี่น้องเนาะ พี่น้องเลยโดยพี่น้องทางลุงนอลุงเฮิ่มยังบลแล้วพี่น้องเลยลุงเฮิร์มชาแนลแมนเข่าไปทีละคนได้จังหน่อยเพิ่นจีว่าได้แผ่หมอเนาะเพิ่นก็มีก้นคงเพิ่นพี่น้องไอ้พวกเบิ่นกำลังจะขึ้นช่องรอได้เนาะรอแล้วเบิ่งข้างหลังพู๋เนาะพู๋เนาะมัดแมนเดียวจังหน่อยเฮาจะเข่าไปเนาะล่ะ ไปพี่ arcade, น้องไอ้บาทนี่เนาะหลังจากเพื่อนแล้วแล้วอ้าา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 าีายาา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 านีาาาัาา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 อาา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 าเบิ่งสางสาดีน้องวงเด้อาาทาาีาาทาา่ามากับลุงเมี โดยโดยป้าป้านั่งก้อนนั่งก้อนพิธามก่อนพิหารเรื่องเนเรื่องคำนี่แล้วเสาแสงก่อนการเอาอะไรเสางเลยสาหลุนใหญ่เสาหลุนใหญ่เข้าไปเบิ้งน้ำเล้ากันได้โดยลุงเพิ่มพิ่นกามาเมื่อกี้นี้เข้าไปเบื้องน้องการน้องเพิ่นเป็นยังไงเลยถือว่าไขขึ้นซะละไขลายอยู่บ่กะกะค่อยเบิ้งของก็่าไขหลายแล้วเพราะว่าหมอก็โทษออกมันละแต่ทางที่นี่เขาว่าอย่าเพิ่งเอาออกจากห้องที่ว่ามันมีเครื่องซอยหายใจดีกว่า อันนั้นมันมีแม่เอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นวาให้ไปถามห้องพิเศษเบิงแล้วคอยกับสีถามหมอว่าข้าวเข้าห้องพิเศษนี่อมันสิมีบางออกซิเจ <anything> นไปนาได้บ่คะนะโดยโดยแลวอาจจะไปภักย mm ี่พุ่นโดยอจจะสั่นเครื <to say in language> ่องเนาะพิเศษโดยเมื่อเช้านีคยไปแล้วมันบ่มีไผอยู่หน้าเคาน์เตอร์หันท่าบางดนก็บ่เห็นไผคือสิเมนเข้าค่าเวียกบอกคาอย่างกรเบ่เห็นไผอยวนหน้าเคาน์เตอร์กระเจาแต่ว่าไขขึ้นกว่าเกาลายเนาะแสงเนาะ ตองคืนไป่นเพิงนี้ค่ะที่หาสิจองพิเศษคือซีเมนคอเป็นมาทห่จะไปหงนจะไปเก้าค่ะแต่เก้าหันเมนนั่นเคยเห็นพายามานอนเป็นสองเซนสองเซนห้าหรือสองเซนเก้าเนี่ยแหละบุจื้อละโลยแต่ว่ามันจะมีหงอยหงน้อยบนแขกอันมาลายนอกแบบญาติลายเน่แะ้วกันด้านหน่อยแน่นะมันจะมีหงอยหงน้อยท่านท่านอาทิตต่อหงคือสันเชิงเมยนะ สลากหู้สลากสลากหู้พี่พาไปติดเบ้อเฟิร์นนาเมนต์ของหม้อเลยเฟิร์นไฮติดบ่หรือว่าติดต่อติดต่อมาตี่บ่คุด่าติดนี่โดยโดยถ้าเมยแล้วก็ห้า้องเขาทำหมดจ่องก่อนหนึ่งบ่ได้แล่เต็มไว้นั่นแหละเพราะวัน เดี๋ยวนี้หันคนไข่อยู่บ้านเฮาหันเพิ่นกรบโบปไทยนี่ก็คือตะกี้โดยช่วงตะกี้หันตึกนี่มันก็ว่างเพราะว่าตอนตอนเงินบ่ทันขึ้นนะซาร่าโดยโดยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่าเงินมันขึ้นหลายแล้วก็คนเพิ่นก็รักษาอยู่ฟังบ้านเฮานี่แหละหลายขึ้นโดยโดยเออทางลุงวงเมื่อคืนนี่เป็นอย่งไรอาการน้องเพิ่นน่ะลุงวงโดยไขคไขคกว่าเก่าเลยนะไขรกว่าเก่าอืแต่ก่อนน่ะโอ้มันดินมันล่นมันน้อย นอทหอดนอทนาโนทหอดเนาะพ่อก็บจุ๋มไปอยู่กันเนาะมันจะธรรมดาเพาะว่อเนี่ยเคยมาปอนเนาะแมนแมนคืนนี้มันยังได้นอนเนี่ยนอนแล้วเ้าก็ยังได้รับน้ำเฮ้ยหึ้งมันยังตื่นบัดมื่อเช้ามากเลยบัดมื่อเช้ามากมื่อนี่ถามกินข้าวกินน้ำเลยแต่ปอนข้าวป้อนน้ำกินสบายแต่พิษนมนี่ใบจิ้มกินกินได้เจ็บท้อกแต่ก่อนบ่ได้บ่แต่ก่อนทับบู้ว่าเอาให้เพิ่นกินน้มเนาะเยอะเองกินก็ไปเกินหนึ่งชอนเกนข้าวเดียวมันขึ้นรวดกับผม เจ็บเดี๋ยวบีบอนาะป่านนี้เรางดทั้งนมบ่ให้กินให้กินแต่น้ำเข่าก็ให้กินแบบว่าเขาเอาป้อนเขานะค้ามสองข้าสามข้ามอะไรก็เขาก็เอาน้ำห้กินแบบบึ้งเสียงปากกแบบแจ้งขึ้นฮะตะกี้แบบปากโบยากแจ้งบรนไดเนาะเราเจ็บเจ็บปากกระเพ้าแบบนี้เสียงปากก็แจ้งอะโดยสีตาเป็ยังกางแบบใสๆนะแบบโบยแบบขึ้นไปยังเขาก็เบึ่งว่าสมมติว่าเมื่อวานนี้ห้าชิปมือนี้ก็จะขึ้นวางหกชิปนะโอ้โดยโดย คือว่าใครขึ้นลายในลุงวงเนาะอาจจะว่าให้มันสมบูรณ์เต็มรอบเติมตัวแต่ก็คือสิยังโดนเติบเนาะสิงยังคือเป็นยีเพียงแค่ก้เนาคนโดยนั่นเนแบสุขภะปาเรายังอ่อนเพียแม่นยังยังอยู่ในหุ่มแต่ว่าพ่น่เย็นๆนะโดยถ้าออกห้อนแล้วมันก็จะผุดลอยหายใจอันช่วงนี้ยังอันใสอันนี้อยู่บ่ออกแล้วออกแล้วเนาะออกแล้วแต่ว่าอันท่อนี่ยังอยู่บ่ยังยังอยู่แต่ว่ามื้อนี่ชืง จน้อยพนจีลงไปแหละพนจีทอดบริเวณพันจีนั้นพันจีกวดไม่กวดกวดกลาไม่อทอดมางไปไปซองไปซองไฟฟ้าใหม่เลยไปกวดไปอักเชเลใหม่โดยโดยพันจีทอดแล้วพันจีอักเเลใหม่พันจีกงคางอยู่ไสอว่าพันจีมืดมดแร้อบ่อนะโอเพราะว่าเรือดในซองคงกั่นอกอลเนาะเพราะายเลือดเสีอ แต่ว่าเบิดแล้วน้องวงเนาะที่ว่าออกอันเป็นเลือดออกจาะจากอันทองเราเนาะมีแต่เป็นน้ำแบบน้อยยามอย่างเดียวนี่เล็กน้อยหน่อยโดยโดยมือจะตุ๊ดแล้วพื้นงดแล้วงดแบบแฉลมโดยระจาะดเพโ่ย แต่ว่ายังไสย่านคือแสงว่าบว่ตัวใหม่บบไอ้ที่เนื้อยาตัวหนี่งนโดยแสดงว่าย่าถือเนาะยาถือแสดงว่าเนาะเพราะว่าเราบบได้เป็นไข่เด้บางคันเป็นไข่เมื่อกี้มีเล็ดขาวขึ้นไข่ขึ้นแสดงว่าย่ามันมันจะถือกับเราแล้วกับไข่นี่แต่ว่านี่มากกับมันนี่บริไข่สองมื้อโดยโดยบริไข่แล้วก็มันแปลว่าเราก็ซื่อได้บบเขาก็เราก็กินได้เลย ส่วนไลายน่ะสิติดพ่อเนาะส่วนไลายนาะเฮาบ่ให้กินลายอย่ามันตึงท้องนี่แมนแมนเพราะอะไยู่กับไปนัดหนึงกับเพาะไปนัดหนึงกับเพาะแม่มันบริถามมาโดยโดยแล้วคอยที่นอนสำหรับคนเข่าแล้วนอนไว้ให้คุ้มกับเขาตลาดเขานี่ยากกันเนอะใครถือว่าใครขึ้นกุ้งเก่าเนาะลุงวงเนาะเมื่อคืนนี่เผาจ้าคนเมื่อคืนนี่นะสองคนนี่เลยสองคนพ่อแม่ เปลี่ยนกันเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะแม่แม่ไปนอนพอไปเผาแต่ว่านมกินบบได้พิษเนาะพิษแล้วพิษแล้วโอ้แต่คนให้กินนมเขาโบจ้กว่ามันพิษกินลระเจ็๊บกินกะเจ็๊บบานนี้บโบให้กินงดแล้วบอให้กินแล้วก็ระเจี๊ยบให้กินข้าวราะว่าพิษน้ำนมพี่น้องเลยนมำนมให้กินกับแบบหมักส่ำมากอย่างก็บโบกินโบได้พิษเกี้ยงอะเนาะเกลี่ยงก็กินโบได้ น้ำชมยังย่างกินด้วยโดยตอนนี้ชิมันมันยังใหม่แบบแบบบาดแผลอยู่ทางในเนาะมนนมันมันฉีดชมกข้ไปแล้วมันจะแบบเจ็บนะเราต้องให้กินแบบน้ำธรรมดาชิ้นกับชิ้นแห้งนะกระล่งอกไปอลไรครักระเนาะใครคือชื่ออะไรแนี่ยแลมาปอดเป็นชิ้นแห้งโดยโดยเอาธรรมดาเนาะเอาบอให้อื่นแมนเมนพอให้นอื่นก็ได้เพราะว่ายันมันเจ็บอย่างบุถืตัวนี้มันถืแดเห็นไหมคน เปิป่งกินเข่าเปิ่งกระชื่นขึ้นชื่นขึ้นโอ้ยังยังบ่ทันเข่าไปเบิง่งซ้ำให้ให้ลุงเพิ่มออกมาก,ก่อนน่ารักนะหรือว่าใครขึ้นกว่าเก่าหลายมาเล่นกระยูนี่ได้คันเอาออกไปพุ่นคือว่าน,นี่กระเดชงกลับขึน้นมาอีกเออว่าน,นีออออ่ออกไปพุ่นอีกบ่ว่านี่ค่ะออกไปอีกออกไปเลยครัมันแดดหอดมันพิชามันเผาปาบูบีออกซี่เนาะโอ,อหันใจบ่ได้หันใจโบราณอีกสุเอาขึ้นมาใช่ออกซี่ไปสุดมา บัดนี Bref, ksam, 對對 <oh> ้ก็วอาน้ำเพิ่นบ่ลงวงว่าอันที่ใไฮยูนิคอร์นบอกนมันไม่แซงคนละคอยน้ำไปด้วยเบื่อแซงและว่ามีแม่์เจดีว่าอยากให้ทาแบบห้องพิเศษนะนะบ่ลุ่มเนาะอาจจะยุทิงบุ่เลพี่น้องเลยสั้นเทิงบุ่เลเนาะห้องหนึ่งก็ประมาณสองแสนกัวกัวนี่แหละแต่ละคืนแม่นแม่นหรือแม่นสองแสนสามแสนนี่แหละกันว่าห้องใหญ่นะนะคนก็ไล่ตามห้องใหญ่ห้องน้อยเนี่ โดยป้าเฮาเข่าไปบึงบบเรวลวงวงเด้อ,อว่าเป็นยังไงพี่น้องเลยเข่าไปบึงก่อนทางพอเราว่าอาการไข้แน่แล้วเนาะโดยเป็นจังไดาหาลุงวงหลังจากกันมาตตดจองสองไฟอลไรก็ะ่อ,อืม โดยเนไงกับล้นจังไดล่ะใครแน่บอฮะเดยใครแน่บอ๋อฮะชาวไวเตอเด้อยินบอละ

ยังม,มีน้ำอยู่โ oh, ถ้าเราบอกม่นมีน้ำมันจะถอดนั่นี่บันทึกไว้ทีไหนในในท้องเรายังมีน้ำอยู่บอกแมนมีน้ำแบบนำ้ำน้ำเสียร์สังเล็เลือดเสียร์เนี่ยมันมีแบบเลือดเสียยังมีเลือดเสียอยู่ในนี้อยู่โอ้ oh, ในท้องเพราะว่ายังมีเลือดเสียอยู่หันอยู่อืออันนี้ยังใส่อยู่เหมือนบอกอันนี้อันไหน,นอ่อาใส่ในท้องเรายังใส่อยู่เนะาะใส่หมดก็คือว่ามันจะอะไรเลย<ม> มยาอะไรบ่เป็นเลือดกล้ามอย่นี่นี่บ่กล้ามนะโดยไขยก้กว่าเก่าบ่เจ้าวะก็น่าจะน่าจะไข้ย,ยูิงคุนก้าวเอาน้ำอยู่บ่ทงอ่ะ<อ>คุณกับปากน้ำอยู่บ่<อ>ไปเวล <ะ S 2> า,าทานอานนี่อยังบนปากน้าได้รั <laughs> เจ้าดิจ้ะป,ปาก้วะปากยาฮันตีตาที่นั่นงยังโอ้ตีแห้งตาเนะี่ยตาเป็นยังเนี่ยเนี<อ>่ยบ่มาเถอะ ไข่ี่ลดแล้วนะทงเน,นาะจะรดแล้วเอ,อไปเอาออกนอกก่อนบานนี้ให้นอ้องเราผักพรก่อน <จำ S 1> พี่น,ออนอ้องเลยโดยเดเาก็ออกมานอกออาจจะท่องหยับมาทีก่อนก็นกนได้เนาะอ่าเาว้าท้องพี่น้องเลยก็อยากันั้นเน่เด้อพี่น้องเลยเขาไปหันก็ได้หยับไปพุ้นสะท้องอพี่น้องเลยคือว่าไข่ขึ้น ลายเล้วนะทงเนาะอันพอว่าอยู่ในกี่นี่นะฟังบยาคักปัดไดเนาะพอว่าอันไปเอกเรเ์เบิ่งใหม่บ่โดยแบบอันส่องเบิ่งมาอีโก้อีทางนี่แหละแบบส่องมาเลยโดยส่องไฟไหม่หมอืเพิ่นว่าอันยังยังมีน้ำในท้องอยู่บ่น้ำอยู่แบบน้ำเสียในอยู่น้ำเสียอยู่ในบอลปอดนี่เนาะอ๋อแต่ว่าเลือดน้ำบริไลออกเลยบ่ บเลบ่อนหูหูนะมันตันวะหูไหลหูหน้ามันไหลน้ะมันตันบอกทว่าอันนั้นถาว่าอันท้องเราไข่ขึ้นบอสทองตามที่สังเกตเบิ่งบอไ่ได้ไข่อ๋อไข่กินข่าวอยู่บ่โดยโดยคือว่ามจะเจ้าบอเอาอันแพ้เปียกนะพบกทองมันบ่ ให้ทองไหมเจให้ป๊กเหมือนันเออเฮาก็บอกว่าเขาให้ป๊กว่แม่นว่าเฮาบอกให้ป๊กเช็ดเท้าเราไปยาเราให้ป๊กโดยโดยปนี้นั้นสิไปแบบห้องพิเศษบ่ทงหรือว่าจังได๋กายังบ่ฮู้เนาะกาลองถามแม่แซงเพิ่นเบิ่งยังปรึกษากันอยู่แต่ว่าอาการนี่ยคือว่าไข้กัวเก่าเนาะโดยแต่ว่าบ่อยากให้ยายน้องเพิ่นหลายอยู่ในพิ่นเนาะย่ายไปยายมาอยู่เพราะว่าแขกแบบว่า คน,คนเจ็บคนลายอันนี้นะคือคนเจ็บมันน้องคนเจ็บได้ตัวนี้นะต้องต้องอันขั้นลาเมื่อแลวต้ตองดมมานั่นเนาะโ,โดยโดยก็คือว่าลงใจน้ำเฮากับอะไรทองเลยเนาะโดยคือเข้ามาเมื่อนี้เนนะาะสะทองเนาะหรือว่า<อ>แม่นองทงพี่น้องเอยเข้ากับกมีผู้ใหญ่ใจดีสองฐานเด้อฐานที่แรกก็คือแม่ใจดีอยู่ทางฝรั่งเศสเนาะคนฝากเงินมาจำนวน1ล้าน8แสนกีบ โดยแม่ใจดีท่านที่สองคนอยู่ทางเมกาคนฝากเงินมาจํานวนหา0,000นกีทำกระสิเห็ดเป็นคลิปเดียวเลยเพราะว่ามันกใกล้เนอทองเลยเนาะโ,โดยอันนี้เป็นเงินของอแม่ใจดีอยู่ทางอเมริกาเด้อโดยจํานวนหาเซนวันนี้ก็อีกท่านหนึ่งหนึ่งล้านแปดเซนกีดโดยบันนี้ผู้ที่อทองเนะทองเน็คือ,อแม่ใจดีอยู่ทางฝรั่งเศสเด,ดอ้ออันนี้หนึ่งล้าน หนึ่งล้านแปดแสนกีบเนาะอ่ะสะทองโดยอะไรเนาะตอวจำนวนนี้เฮากระสมทบเนาะสะทองเนาะหรือว่าซอ<ม>ยเหลือทางอาน้องทิงทอยเด้ออย่างไดกะขอให้ดีให้เศร้าน,นะสุดท้ายนี่กะฝากให้อ่าน้องทงแล้วก็แม่ขอบคุณขอบคุณทางแม่ใจดีทั้งสองทานเด้อเนาะโดยกะขอบคุณขอบคุณเนาะแม่ที่ทั้งสองฐานที่มอบเงินจำนวนนี้มาให้กะ ขอขอบคุณทุกคนเนาะทางแม่เอฟซีเบอร์สุขคุณคนเนาะที่อ่าอ่าสอยเงินจำนวนนี้มาให้กับขออยู่ดีมีแห้งก็เจ็บจะได้ความขายอย่มีขิดจริงเด็กกับขอได้เช่งนั้นเนาะเดินทางไปใส่มาใส่กับขอให้ปลอดภัยให้เจริญในนาทีการงานเด้อแม่ภายในลูกมาสัมภาระให้กับไปหาแม่เพิ่นชิปเท่าพันเท่าหมื่นเท่าเลยเด้อสาธุ แม่ใจดีอยู่ทางอเมริกาและฝรั่งเศสทั้งสองทานเพิ่อนบุปรสงออกสื่อออกน้ำผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝรั่งเศสและอเมริกาคนงานมาเสนอจ่ายพอนำเงินมาเสนอจ่ายพอนี่เธอตรเนีเมืม ซาถักวเนาะอย่างไดเฮากะสูสูเดาสะท้องเด้อเดียวกับเพิ่นได้ออกจากพงมอแหละเนาะอย่างไดกะสูสูหากซีดีซีเศร้าแะละเนาะโดยเป็นกำลังใจให้อย่างไดก็ได้ยังไดเอันเอามือลงก็ได้น้องธงแล้วแหละเนาะยังไดเอันนองละตีเมื่ออลไรบ่่อกเโอ้โดยโดยพงได้สะคำเ่ราเมื่อวันนี้เอะลาเมื่อก็เมื่อเพอาะลมื่ละโอ้โดยโดย ไปจังได้เฮากับก็เด้อบันนิเด้อโดยโดยสบายดีเด้อโดยสบายดีโดยพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวบาพ์มีสิออกข้างนอกก่อนเวลาอยากได้อยู่บ่านรางวันเอาเวลาในรางวันว้เลยระวังตกคุ้มนี่เด้โดยเวลากะมีอยู่รางวันเออละก็ไเลโดยดูเส้นนฮะไปเอาไปเอาอยู่นอกพคนละวลาเนาะเออพี่น้องเอ้ยรถยเจอกัไปเถอล่ะ เลอยู่นอกกูได้ขับรถล่นเลาก็ไม่ใช่เลยแลไปมอบไปมอบรางวัลกันหลาเลเเอาอายุผีก็ได้เนาะอยากรออยนาี้ย่าอายุนี่ก็ได้เฮานี่มาทำกันกับเบือนหลา2คนพี่น้องเลยรถทนกันอายุนี่ก็ได้เนาะล่ะเ้พี่น้องเลย หมองเก่าเจ้าเดิมคันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่นี่แหละเอล่าเอ๋ยเพราะว่าสถานที่เฮาโบราณเนาะลายอยู่แต่เขาโบราณอยู่ลายอยู่เป็นยังไงเด้อพี่น้องเลยหลังจากมอบเงินให้แม่น้องทงเนาะมีแม่ใจดีทางเมกาบุญฝากมาให้แม่น้องทงหาแสนแล้วก็แม่ใจดีอยู่ทางฝรั่งเศสหนึ่งล้านแปดแสนกีตพี่น้องเลยบันนี้มาทางเอื้อล่าเนาะเพราะว่ามีโอกาสกระชิมอบให้เลยเอื้อล่าเอ๋ยเนาะ กัเป <formation jin x 2> ็นเงินผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่นฝากมาให้แม่น้องทงนั่นเด้อเพิ่นอยู่เมกาแม่ใจดีเพื่อนได้ฝากเงินมาให้เจ้าจํานวนสามแสนโดยเพราะว่าเพิ่นเห็นชาวลาเฮ็ดเวียกแบบสู่แบบสู่ชีวิตนะล่ะและเพื่อนก็ยังหาย่าน้ํามุกน้ํามันแล้วก็อาเพิ่นฝากความมาว่าอันให้ชาวลาทักษาตัวเองหนงเด้อว่าให้ใส่หมวกใส่กุ๊บแน่เพิ่นวะเนาะโดยอะไรเฮาก็สิมใอ้เอื้อลาเนาะจำนวนสามแสนเนื้อลาเด้อยโดย โดยเนาะก็สลกะกะดีใจที่ว่าแม่พันจะส่วยเรื่องน้ำมันมาเนาะโดยโดยก็แล้วก็สวยทั้งน้องทงน้ำโดยก็ยยขอบุญขอบคุณทั้งแม่พันเลนๆยๆก็ขอพันมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่ยห้ได้ความไขอย่ายใหม้มีคิดยังทำยังกระคอประสบผลสำเร็จในน,นาทีการงานจัรเงินเด้อนซธุแม่ซอยมาทำได้กบข้อให้คืนกำหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็ขาดไ่ได้ก็คือทางน้องพามีเนาะ เดี๋ยวเป็นสะพานบุญในครั้งนี้ก็ขอให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโกาครคภัยไข้เจ็บคิดยังทำยังกระโค้ยประสบผลสำเร็จในนาทีการงาน,งานการเงินการธุรกิจยังกระโค้ยปังปังเพลงกขอให้ <สา S 2> โด่ดงดังไปไกลทั่วโลก <สา S 2> เลยเด้อะ<ด>้า<ด>ยอดวิวกป็ปังปังเด้อใจรล,ลายเด้อรลาเด้อสู่สู่กันผัดยพาจังได้ห้ามสี่ได้เนาเอซีว่าอ้าวคือมีน้องพามี่โบเฮนชาวละ คือน้องพมีกับบางทีกับผนเห็นทลาแล่นพุ่นแล่นพี่เลยเป็นก็เลยบ่อยากรบกรวนโดยก็เลยบอกกาเสชร์ท่าทลาโดยแต่ที่แน่ก็ไปนากันนะพี่น้องเนาะแต่ที่แน่ก็ให้น้องพมีมั่งทลาไปปุ๊กกับน้องพมีก็ได้โดยโดยนบันที้เนาะพี่น้องเนาะมาพมาพี่ก็ได้ขอจบคลิปเด้อก่อนอื่นก็ต้องขอกับขอบุญขอบคุณทางแม่ใจดีเนาะทางสองทานทานที่แรกเพิ่นก็อยู่ทางฝรั่งเศสเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้แม่น้องทงจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนกีบโดยเหลกระทานที่สองเนาะก็คือแม่ใจดีเพื่อนอยู่ทางเมกาเดอ้อเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาจํานวนห้าแสนกีบเนาะให้ทางแม่น้องทงไว้อาจ่ายคายาพี่น้องเอริกะจำนวนสามแสนกีบเนาะเพิ่นจะมอบให้เอื้อล่าเนะาะจังไดก็ต้องขอกับ,ขอ,กบ,บขอบุญขอบุณแม่ทั้งสองเด้อนะขอให้อยู่ดีมีหฮงสุขภาพร่างกายเข้มแข็งเนาะอายุมั่นกวนยืนเด้อนะผมเจ็บปวดให้ได้ความไข้บ่อให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่ทั้งสองได้สมคามุ่งมัดปรารถนาเด้อเนานะกะสีไทยให้เป็นบางส่วนบางตอน,พ,น,ออพ,ออนอพี่น้องเอ้ยพ่อว่าอยู่ห้องมอกะมีกฎมีเกณฑ์ของเพลินเนาะไปจังไดคลิปนี้พี่น้องเอ้ยบพมีกะสีได้ขอจบคลิปเด้อพ่อการมือหนาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กล่าวาคำว่าสบายดีพี่น้อง